krishnadeava กัลยาณ สำหรับชาวปีฉลูปีนี้เป็นปีที่พระโคนนทิ ท่านทรงได้เสวยเป็น พระ อิสริยะแห่ง มหานนทิ อิสริยะ ปีนี้ชาวปีฉลู จะ มี อิทธิพลของดาวปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สิ่งใดก็ตามที่สิ่งที่ปีฉลู ชาวปีฉลูนั้นปรารถนาไว้ ปีนี้จะเป็นปีที่ จะเกิดขึ้น ในตามที่เราได้ปรารถนา ของชาวปีฉลูไว้ ปรารถนาที่อยากจะได้คู่ครองก็จะได้คู่ครองที่ดี ปรารถนาได้หน้าที่การงานที่ดีก็จะได้หน้าที่การงานที่ดี และสิ่งที่สำคัญคือปีนี้ชาวปีฉลูจะมียศถาบรรดาศักดิ์ได้สูงขึ้นได้พบ เจอกับบุคคลสูงศักดิ์ขึ้นไปเรื่อยๆ นับว่าเป็นปีนักษัตรที่ดีของสำหรับปีฉลู ถ้ามีคู่ควรหาคู่ที่อายุมากกว่า หรือหาคู่ที่อาจจะมีฐานะที่ดีกว่าสำหรับชาวปีฉลูนั้น นับเป็นปีที่มหามงคลสำหรับปีฉลู เศรษฐิการยะโอมนมัสศิวะ
వికృతస్మరాయ కృతస్మరాయై వికృతస్మరాయ నమః శివాయై చ నమః శివాయ.